โอเคนะผมก็สำหรับใครที่ต้องการหาช่อง Sunny Sunny ใน YouTube ผมให้พิมพ์คำว่า Darkzone tv นะครับผมแล้วถึงจะเจอช่อง Sunny Sunny นะครับผมแต่เกิดเราเนี่ยพิมพ์คำว่า Sunny Sunny นะครับผมมันจะหาไม่เจอนะครับผมก็ผมมีเรื่องจะมาบอกแค่นี้ผมก็ไปเชิญรับชมคลิปกันเลยโอเค เอ่อไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรผมผมชื่อ Sunny Sunny นะครับผมหรือว่าเรียกสั้นๆว่าซันก็ได้นะครับผมก็ มองหาพ่อ โอเคนะครับผมก็ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะผมก็วันนี้อยู่กับรายการ Sunny Sunny เช่นเคยเลยนะผมก็วันนี้อยู่กับซันเองผมก็วันนี้ผมผมจะมาเล่นเกม Minecraft pe Pocket Edition นะครับผมในโหมด Survivor นั่นเองผมใน อี พี ที่หนึ่งนะครับผมซึ่งหลังจากที่ผมเนี่ยเคย cast แบบนี้มาสองหนแล้วนะครับผมก็รอบแรกก็พังไปแล้วผมกับ การลงคลิปแค่สองตอนผมกับแล้วก็ผมได้มาทำใหม่ผมก็ลงคลิปไปประมาณสามตอนนะผมก็พังแม่งสองรอบเลยก็ผมจะ ขอสาบานผมว่าถ้ารอบเนี้ยมันพังอีกถ้าเกิดผมเผลอไปลบแบบเนี้ยผมจะเลิก cast Minecraft ตลอดชีวิต โอเค ถ้ารอบนี้พังอีกผมจะเลิก cast Minecraft ตลอดชีวิต อ่ะจริงอ่ะ มาเลย ผมจะพยายามไม่สับเพลาอีกต่อไปแล้วนะครับผมกับการเล่นเกม Minecraft นะครับผมโอเคมาตั้งชื่อ world name กันเลยนะครับผม world name ผมจะตั้งชื่อคำว่า อะไรดีว่าเดี๋ยวก่อนนะ S U N N Y Sunny W O R L D แล้วกันนะครับผมกับ Sunny World นะผมเป็นโลกของ Sunny ครับผมก็โหมด Survival นะครับผมโอเคไปกด play กันเลย ถ้ารอบนี้พังกูจะไม่ cast Minecraft อ่ะจริงมา มาเลย มา ข้าพร้อมแล้ว เปิดแต่งยังวะ เปิดแล้วเปิดแล้วมา เป็นไง มา เอ้ย มาผมเราต้องทำการตัดต้นไม้ก่อนนะครับผมโอเค <coughs> ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงเกือบจะห้าโมงแล้วมั้งผมก็เพิ่งจะกลับมาจากโรงเรียนนะผมก็ไปซื้อน้ำเอ่อชาเย็นนะครับผมก็เพิ่งไปนั่งแดกมาเมื่อกี้จนอิ่มนะครับผมไปแดกนมปงนมปังมาแล้วก็มา cast เกมของเซิร์นก็การบ้านผมจะไปทำตอนสักประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับผมซึ่งผมเนี่ยเป็นนัก cast เกมที่ผมจะไม่ทิ้งการบ้านผมพูดถึงผมจะ ลงคลิปแต่ผมก็ไม่ทิ้งการบ้านนะครับผมโอเค เดี๋ยวขอขึ้นไปดูวิวก่อนแล้วกันนะ เออโห จะไปตรงไหนดีวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนแล้วกันนะโอเค โอ้ยแหลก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  อย่าแหลกสิลูก โอ้ยมามามา ซึบโอเค มาละ อืม มึงมีที่ดีๆให้กูบ้างไหมนะ เอออุ้ย อุ้ย โอ้ยเจอวัวไป เฮ้ย Hi สวัสดีสวัสดีครับผม เอ่อไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรผมผมชื่อ Sunny Sunny นะครับผมหรือว่าเรียกสั้นๆว่าซันก็ได้นะครับผมก็ มองหาพ่อมึงเหรอ อุ้ยเอ้ยสู้เว้ยสู้เอ้ยเออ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  เฮ้ย มาแล้วผมกับอาหารชิ้นแรกของเราเป็นอุ้ยเจอแกะสามตัวผมอุ้ยอุ้ยต้องรีบไปฆ่าผมเพราะว่าถ้าเกิดเรามีขนแกะครบสามเนี่ยคือเราก็จะคราฟเตียงได้ใช่ไหมล่ะครับผมก็ มันเอาไว้สำหรับนอนข้ามวันข้ามคืนนะผมโอเคเฮ้ยแกะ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 เอ้ยเอื้อเอื้ออยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอื้อ เอ้ยเอื้อ อุ้ยหลบหลบหลบอู้อ่าโอเค นี่ครับผมโอเค ตอนนี้ผมขอไปตัดต้นไม้สักต้นแล้วกันนะเพราะว่าผมจะสร้างบ้านตรงนู้นแหละ นี่ครับผมผมจะสร้างบ้านข้างหน้าผมเลยเพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำผมแล้วก็มีต้นไม้ค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขานะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอด Amazing in Thailand เลยนะครับผมโอเค ขอตัดต้นไม้สักต้นเลยแล้วกันนะโอเคมา อ๋อถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่แบบดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าเปิดเกมมาแล้วก็เจอน้องแกะเข้าซะแล้วนะครับผมโอเค ผมว่าผมจะสร้างบ้านก็ต้องสร้างบ้านก่อนใช่ไหมล่ะผมว่าผมจะสร้างบ้านใต้ดินนะครับผมเพราะว่าเราสาเราจะสามารถหลบนู่นหลบนี่หลบนั่นได้นะครับผม เออเจ็บคอ เออเดี๋ยวกันนะผมจะสร้างตรงนี้แหละโอเค ขอตัดต้นไม้ตรงนี้อีกต้นหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเค มา โอเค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  อ่า ก็ช่วงนี้ผมอาจจะยังไม่ค่อยได้ลงคลิปมากสักเท่าไหร่แบบเมื่อก่อนคือว่าเมื่อเดือนสองเดือนก่อนเนี่ยคือวันหนึ่งผมจะลงคลิปหนึ่งถึงสองคลิปเลยใช่ไหมล่ะบางวันก็ลงสี่คลิปเลยผมแต่ช่วงนี้คือผมติดเรียนนะครับผมว่าครูสั่งการบ้านค่อนข้างเยอะเลยนะก็เลยยังไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปมากเท่าที่ควรนะครับผมก็จะหาเวลาว่างอันนี้ก็เพิ่งจะเคลียร์งานเสร็จนะครับผมงานของอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับผมก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะก็เพิ่งจะเคลียร์เสร็จนะครับผมก็เลยว่างนะผมก็มาคลายเครียดโดยการแคสเกมนะครับผมก็โอเค มามา เออนี่ ประมาณห้านาทีสามแปดสามเก้าแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมจะขอ คราฟก่อนแล้วกันนะ เออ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  เออ นี่ใช่ไหม โต๊ะครับ โอเค โอเค เป็นไง เออ เออ craft อะไรอีกดีวะ เดี๋ยวผมขอไปเอา pickaxe ก่อนแล้วกันนะ เอา pickaxe ก่อนอย่างนึงนะ เพราะว่าผมจะไปขุดหินนะครับผม เพื่อมาสร้างเตานะ แล้วก็ทำ เอ่อ พลั่วหินนะครับผม ซึ่งผมยังไม่อยาก craft เป็นพลั่วไม้นะครับผมว่ามันใช้แป๊บเดียวนะ เรา craft หินมาเลยดีกว่านะครับผม โอเค เพราะว่าสร้างบ้านข้างใต้ดินเนี่ยคือมันแค่แป๊บเดียวผม คือแค่เราขุดดินลงไปนะครับผม แล้วก็เอาดินที่เราขุดเนี่ย เอามาโปะตรงข้างบนนะครับผม แค่นี้มันก็เป็นบ้านดินแล้วนะครับผม โอเค เพื่อเราอาจจะโชคดีเจอถ่านนะครับผมก็โอเค ไม่แน่นะ โอเค มา ขุดขุดกันขุดกัน โอเค มาแล้ว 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 ก็ผมจะมาบอกข่าวบางอย่าง ผมก็คือว่าผมเนี่ย ชื่อเล่นเนี่ยผมชื่อว่าเตอร์นะครับผม แต่ว่าคือถ้าเกิดคุยผมตามในส่วนตัวเนี่ย คือคุยแบบเจอตัวเจอพวกแบบเนี้ยคือผมก็เรียกผมว่าเตอร์ แต่เกิดถ้าเกิดในเกมเนี่ย คือในโลกของ YouTube เนี่ย คือผมจะชื่อซันนะครับผม เพราะว่ามันจะได้เข้าชื่อเข้ากับช่องผม เพราะว่าช่องผมเนี่ยมันชื่อว่า Sunny Sunny อ่ะใช่ไหมล่ะ โอเค ผมก็จะเรียกตัวเรียกแทนเองว่าซันแล้วกันนะครับผม ก็โอเคนะ ก็เข้าใจตรงกันนะครับผมว่า ถ้าเกิดในโลกของ YouTube เนี่ย คือผมจะแทนตัวเองด้วยซันนะครับผม เพราะว่าโอเคนะ อืม ก็แค่นี้แหละนะครับผม ก็ส่วนถ้าเกิดคนส่วนตัวก็เรียกผมว่าเตอร์ธรรมดานั่นนะครับผม โอเค เราจะมาเริ่มขุดหินกันก่อนเลยนะครับผม โอเค โอเคครับผม เอาขุดประมาณนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้วนะครับผม โอเค ต้องกลับไปที่จุดที่เราวางโต๊ะคราฟนะผม ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม โอเค อ่า เออ อันนี้นะ โอเค เออ เออ อืม โอเค เอาขุดสัก สักเท่าไหร่ดีอะ แรกๆนะ แรกๆ เอาขุดสักเท่าไหร่ดีวะ เออ ตอนนี้ก็แล้วกันนะ อ่ะ อ่ะ เพราะว่าส่วน อี พี สัก อี พี หก อี พี เจ็ด นู่นๆ ซึ่งผมจะเริ่มทำการสร้างพวกกับดงกับดักอะไรต่างๆครับผม สำหรับให้เจ้า อุ้ย เจอ iron นะครับผม อุ้ย เป็นอะไรที่แบบดีมากเลยนะ เย็ดเค เจอ iron นะครับผม เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ไปเลยขุดต่อแล้วผม เจอ iron นะครับผม เจอ iron เจอ iron นี่ครับผมคือความตื่นเต้นในการเล่นเกม Minecraft นะครับผม คือเราจะลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าเกิด เออ เราขุดเนี่ย คือเราจะเจออะไรบ้างนะ อันนี้ก็เจอ iron นะครับผม ประมาณหก ห้าถึงหกอันใช่ไหม โอเค อ่ะ อึบ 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 เรียบร้อย เรียบร้อยเลย โอเค ขุดไปแล้วกันนะ มา อึบ ซึ่งผมจะสร้างบ้านใต้ดินนะครับผม โอเค อ่า เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ชักเริ่มมึนๆงงๆแล้ว มา ขุดต่อตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงนะผมก็ผมจะอัดคลิปนี้ตอนประมาณ ก็น่าจะได้ดูกันตอนประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มกันเลยนะครับผมว่าฟ้าผมจะตัดต่ออีกนะครับผมฟ้าผมจะตัดต่อฟ้าผมจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเสร็จก็น่าจะกินเวลาไปค่อนข้างเยอะนะฟ้าผมจะได้อัพคลิปลงก็อาจจะนานนิดนึงนะครับผม โอเคเลย มา ไม่รู้ว่าผมจะทำตรงนี้เป็นที่ขุดเหมืองแหละเพราะว่าผมจะขุดแบบอันนี้ลงไปทีละปุ๊บทีละปุ๊บทีละปุ๊บไปเลยดีวะ หรือว่ายังไง หรือว่าจะทำเป็นบ้าน อืม ทำยังไงดีวะ ขอนึกก่อน ผมว่าผมสร้างบ้านข้างบนดีกว่านะ ส่วนอันนี้ผมทำเป็นที่ขุดเหมืองไปเลยกันนะขุดไปทีละปุ๊บทีละปุ๊บทีละปุ๊บ ไปเรื่อยๆเลยกันนะครับผมโอเค เอ่อ ตัวครับอยู่ข้างบนใช่ปะ ถึงปะวะ ถึงไหมไม่น่าถึงนะโอเค ต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไปโอเคครับผม มาเราจะมาคราฟเป็นบันไดกันเลยนะ โอเค บันไดใช่ โอเค stick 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 โอเค โอเคมา เรามีบันไดนะครับผมตอนนี้ บันไดเรามีเก้านะครับผมโอเคเราจะมาปะบันไดกันก่อนเลยนะครับผมซึ่งเป็นทางลงนะ อ่าโอเคเลย จะเอาประมาณตรงไหนดีอะ ตรงนี้ละกันนะจ๊ะผมโอเคอะโอเคปักขึ้นไปข้างบนนี้เลยนะโอเค ปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะแล้วก็ตรงนี้เอาเป็นแบบที่กันตกนะครับผมประมาณนี้เลย โอเค เป็นไง เฟี้ยวง้อเลยอ๋อ ชิปหายกดผิด อ่ะโอเคไม่เป็นไรขุดใหม่ได้อึบ อึบโอเคเลย อ่าเป็นไงครับผมเป็นไงสุดยอดเลยใช่ไหมครับผมกับ อี พี แรกนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงบ้างล่ะ ก็อย่าลืมกด subscribe ก่อนเลยนะครับผมจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นที่เหมืองผมนะครับผม เห็นปะจะเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากเลยนะ เออเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านก่อนแล้วกันนะครับผมเออเพราะว่าเรามีหินใช่ไหมล่ะ มีหินโยนข้างเยอะเลยอะ โอเคก็ผมขอจบกับ อี พี นี้ก่อนนะผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำ อี พี ต่อไปนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเนี่ยสร้างอะไรก็สามารถเมนไว้ใต้คลิปเลย <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมสร้างอะไรก็เมนที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมบอกวิธีทำนะสมมติว่าคุณอยากให้ผมสร้างกับดักใช่ไหมก็บอกการทำให้ผมด้วยนะครับผมก็ผมจะเอามาทำผมผมจะดึงคอมเมนต์มาทำนะผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างเลยกับคำว่าติดตามนะครับผมในมือถือนะถ้าในคอมจะเขียนว่า Subscribe ภาษาอังกฤษนะครับผมก็วันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายจุ๊บๆ
โปรดติดตามตอนต่อ ไป อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ